คน Ning พาดูบลูเบอร์รี่จ้ะนี่บลูเบอร์รี่ก็คือ ยังไม่สุกนะคะนี่ ยังไม่สุกเลยวันนี้ แต่บางต้นก็เริ่มเป็นสีม่วงแล้วนะคะนี่ แต่ว่าโดยรวมก็คือยังไม่สุก ถามว่าดกไหม ดกเป็นบางที่ นี่จ้ะ มันก็จะเป็นปกติของผลไม้นะคะทุกคนก็จะดกเป็นบางที่นะคะ บางที่ก็คือไม่มีเลยนะคะ แถบนี้ก็จะมีหน่อย จ้ะ บลูเบอร์รี่ป่านะคะ นี่แหละจ้ะทุกคนเข้าป่ามาก็ เก็บเห็ดด้วย ดูบลูเบอร์รี่ไปด้วยนะคะทุกคนนี่ ก็คือ อันนี้นะคะ ยัง บางต้นก็เริ่มสุกนะคะทุกคนนี่ แต่ว่า สุกก็ยังสุกแบบ ไม่ค่อยอร่อยนะคะทุกคนเพราะว่าเขายังไม่ได้สุกเต็มที่เนาะแบบ ลูกเขายังไม่โตอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน นี่ก็คือจะเป็นป่าบลูเบอร์รี่นะคะทุกคนบลูเบอร์รี่ป่าฟินแลนด์นะคะ นี่จะอยู่ในป่าแบบนี้นะคะนี่เป็นป่า รสชาติเขาก็จะออกเปรี้ยวหวานนะคะ จะไม่หวานโดดๆนะคะ เป็นบางที่จ้ะ เนี่ยต้นนี้จะดก ดกอยู่ ต้นนี้ จ้ะ เป็นบางป่าที่จะดก จะธรรมชาติของป่าเนาะ จ้ะ